The Voice All Stars Presented by Toyota.
ได้อยู่กับเธอแค่ตอนที่เธอคิดถึงกัน เจอกันได้นะถ้าเธอต้องการ แต่ไม่ใช่ทุกเวลาที่อยากเจอ ต้องบอกใครๆที่ถามว่าเราเป็นเพื่อนกัน ยังต้องเว้นระยะห่าง อยู่ระหว่างฉันและเธอไม่มีสิทธิ์ห่วงไม่มีสิทธิ์ถึง ถ้าคิดถึงก็ได้แค่นั้น ไม่มีคำนิยามว่าฉันและเธอสถานะคืออะไร แค่ใกล้เคียงคำว่าคนรัก แต่เรียกที่รักก็ไม่ได้ แค่ความสัมพันธ์ที่คล้ายคำว่ารักแค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลย เป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่า วันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้น เป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่า วันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง มองดูแววตาเธอที่ลองลอยมากี่คราวที่เธอ เธอก็มีรอยน้ำตา ใจที่เธอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมา มันคงอ่อนล้าจนเธอแทบจะล้มลง แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาฉันอยู่เรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตา กับฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่ากลับทำอะไรเธอไม่ได้เลยเธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็น เขาคนที่ยืนข้างเธอ จะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลัดที่คนที่คอยทำร้ายกลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอ ทั้งใจ ทั้งใจ
This is a song for broken hearted. The silent pray for fate departed. Hey, I ain't gonna be just facing the crowd. You're gonna hear my voice when shouting out loud. It's my life, it's now or never. Hey, I ain't gonna live forever. I just wanna live and life. My heart is like an open highway. My fingers in it's in my way. I just wanna live and I'm alive. It's my life. It's my life. It's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live and I'm alive. My heart is like an open highway. That brings it my way. I just wanna live and I'm alive. It's my life.
และนี่คือโชว์พิเศษครับจาก The Voice All Star คุณบลูนะครับและคุณไนท์ครับ อ๋ออันนี้ซีซั่นห้าเป็นไงครับได้กลับมายืนบนเวทีแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม <laughs> คือรู้สึกว่าตั้งแต่เดินเข้ามา ทุกคนทีมงานให้ผมตั้งไมค์นะบูนะ จับไมค์ตั้ง รู้สึกเหมือนวันนั้นกลับมาใหม่เลยครับ รู้สึกเหมือนเราได้มาแข่งอีกรอบหนึ่งตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกครั้งที่กลับมา
ครับผมอ่า กลับมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นไม่หายครับผม แล้วก็ดีใจแล้วก็ยังไงดีอะ ได้เจอพิธีกรสุดสวยด้วย
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว
แล้วก็
เดี๋ยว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 
ไม่มีใครแก่ลงเลยนะ
เขาแต่งหน้า จะบอกไม่มีใครแก่ขึ้นเลยไม่ได้ต้องไปดูก่อนแต่ง
อ่าเจ้าของทีมครับเป็นยังไงครับ
เป็นไง
ผลผลิตคุณ
สบายดีนาย
สบายดีครับ
ยังร้องเพลงร็อกอยู่เหมือนเดิม
ครับผม
เยี่ยมมาก
ครับ
ไม่เปลี่ยนแนวแน่วแน่ไว้
อ่าฮะ
แจ๋ว
แล้วบลูแล้วครับทำอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้มีเพลงเป็นของตัวเองเลยครับ
ครับผม
ก็มีวงด้วยครับ ชื่อวงว่า Indigo ครับ ไม่รู้ใครเคยฟังเพลง Indigo บ้างไหมครับ ครับก็ เพลงที่จริงๆแล้วเวทีนี้คือเวทีแจ้งเกิดของผมเลยครับ ก็เหมือนเป็นทารกตัดสายสะดือมาเลยนะครับ เวทีนี้คือให้กำเนิดผมขึ้นมาเลยก็
ครับ
แล้วก็มาเป็น บลู Indigo ครับ แล้วก็มีเพลงที่ปล่อยไปแล้วที่แบบทุกคนน่าจะรู้จักมีถ้าฉันเป็นเขาเพิ่งร้องไปเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็มีเส้นบางๆเพิ่งเพลงล่าสุดเลยครับจาก Indigo ครับผม
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามน้องบลูกันด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณบลูและคุณไนท์ครับ